เฮ็ดหยังธิดา
ขายบักหุ่ง
เอาเว้าอยู่เดี๋ยวนี้นี่สิไปปิดบักหุ่งยายมาสิมาใส่ปาดขายให้ยายนี่นะ
แม่น
โอ้
10 บาทเด้อ
เบิ่งพี่น้อง ธิดาลาว
แต่งใหม่แต่ง
โพดพะโลหัวการค้าบ่ค่ะ บักหุ่งกับบักหุ่งยาย แต่ว่าเอามาแล้วเพิ่นสิขายให้ยายแก้วละ 10 บาทว่าซั่น ปาดขายเด้อค่ะ สิขายให้แม่ให้พ่อให้ไอ้ศิษย์พี่พ่อเค ขายยายเพชร ขายให้ยายรุ่น ขายตาหวังว่าซั่น ตกลงบักหุ่งหน่วยนี่นี่เพิ่นมีเป้าหมายไว้เอาแก้วละ 10 บาทแม่นบ่นี่ โอ้ สิเอาเงิน 50 บาทให้ได้วันโทเช้านี่
แม่น
โธ่ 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 คักแท้ว่า เจ้าของนี่กินฟรี
แม่น
แต่ว่าผู้เจ้าของบักหุ่งต้องซื้อกิน
แม่น
ป๊าดติโธ่ อันลาวบ่ใช่ว่าลาวสิบ่หัวการค้าเด้ค่ะ ค้าคักค้าแน่โพด ค้าฮอด ขายให้ฮอดเจ้าของบักหุ่งว่านี่แหม
สิ่งเมียงเนาะ
ผู้ปลูกบักหุ่งแท้ๆ ก็สิได้ซื้อกินนี่เดี๋ยวนี้ โพดโพแล้วธิดาลาวนี่เนาะ
บ่ซื้อบ่ได้กินแล้วเนาะ
บ่ซื้อบ่ได้กินเลย ให้กินแน่ ปลูกแท้ๆ ก็ให้ซิมแน่ หวานบ่หวานก็ได้ <laughs> คนเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้
สิโพดสิโพดเนาะ
ธิดาลาวปาดบักหุ่งสู่หมู่กิน
มัน คันขายนี่ คันขายนี่มัน ปกติเขาขายกันได้ยังไงนี่ แก้วละเท่าใดนี่
เป็นบ่ฮู้ธิดาลาว
เขาก็ขายจังซี่ตินี่ แก้วละ 10 บาทจังซี่ตินี่ โอ้ ตาย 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หน่วยนี้สิได้ 60 บาทอยู่ติ พุ้นน่ะ
เออ ดี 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 ดี
ที่จริงปาดกินเองดอก บ่ได้อยากขายปานใด
ติ แต่ว่าเห็นหมู่อยากนำเลยสิขายบัดนี้
เอาให้กินฟรีก็ขาดทุนแล้วเนาะ
พุ้นน่ะ โอ้ย อย่าเอาออกหลายคักหลาย เสียดายเนื้อ
เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เรื่องสิ
แล้วเขาก็โหลดออกคือเก่า โหลดออกคือกัน
ส่วน
ธรรมดา
ส่วน โอ้ย
บ่ได้ยากนะ
ส่วน ส่วน ลีลาการปาดบักหุ่ง
อยู่ลาวหนูปาดกินหลายเทื่อแล้ว
ติ โอ้ ตอนอยู่ลาว ตอนอยู่ลาวปาดกินหลายเทื่อแล้ว
อยู่กับปาดจังซี่
ติ ปาดบักหุ่ง เป็นแม่ค้ามาก่อนบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
บ่
เอาตอนเรียนเฮียนน้อย ขายหยังคะน่ะ
มีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่เด้ล่ะ
ขายหยัง ธุรกิจเจ้าของ
ขายเฝอ
ขายเฝอ เงินนี่เอาเงินหยังซื้อบัดนี้
เอาเงิน
เอาใบหยัง
ใบไม้
ใบหยัง หนูใส่ใบหยังซื้อ
ใบคูณ
ใบคูณ
ดอกคูณ
เอาใบดอกคูณ โอ้ ใบคูณนี่เป็นเงิน
แม่น หายากนำเด้ใบคูณน่ะ
เด้ โอ้ อยู่บ้านยายบ่อึดบ่อยากแล้ว กกคูณบ่อึดแหม อยู่บ้านหนูบ่หลายติ
หลาย แต่มันบ่มีใบบ่งมันมากัดกินหมด
โอ้ มันมีบ่งบ่ลูก พากันกินบงบ่ฮะนี่
ไม่จะกดตัวเองดิ
บ่แล้วเนาะ
จักแล้วเห็นเขาเจ้ากินบงใบคูนเด้
เขากดโหลดตัวเอง
คนจังได๋กินบุก
เสียงมัน
ว้ายเขากินอยู่นั่นเด้ ใบคูนเฮ้อ
บ่ย้านบ่
เริ่ม
เขาเจ้าบ่ได้ย้านนี่ลูก
เราเอาไปเขา
โอ้ย
เขาเจ้าเอาอั่น
คิดยังไงมันก็บอก
นางบงเขาเจ้าเอิ้นว่านางหยังต้น
มันมีหยัง
ตัวนางพะนะ
ง่ายๆครับ
ยายก็บ่เคยกินดอกเขาเจ้าห้อยอยู่นำกกเกียงคูน
บ่ายสิได้ไปล้างแผล
เป็นอีหยังล่ะครับ
เต็มเขาเจ้าไปเก็บเอา
มันเป็น
เก็บเอามาคั่วกินมาทอดกินไหม
หนองบวมแมงตอด
ว้าย
บ่แต่อยากหัวบ่
ตอนอยู่สนามวิไลพละ
แมงอันนั้นแม่ครูแมงมันก้นตรงแหมตัวแดงๆก้นตรงๆอะน่ะ
2 เดือน หนองบวมปวดไปหาหมอเขาเลยย้านมันกินเนื้อ ไปผ่าเหล็กเมื่อวาน
บุ้ง
บ่แมงมันที่มันไต่เวลาฝนตกยายถึงบอกว่าอย่าไปใกล้หยับ
มันอีหยังที่สิมา
หนองเลือดออก
หนีอย่าไปจับ
ฮะ
แต่ว่าลางคนเขาก็เอากินเด้ลูก
ก้นใหญ่ๆ
เป็นน้อง
เขาเอากินเด้ลางคนเขาทอด
หนองเลือดออกหมู่บ้าน
บ่แม่นมันอันนั้นบ่น้าเพชรเคยกินยายังวะ
กิน
น้าเพชรได้กินยายังบ่
เขาทอดกิน
อา
แซ่บบ่
ได้ใช้ยายังประจำบ่
ยาที่กินว่าสิกินยาหัวเข่า
มันเป็นจั่งใดถ้าไปกันมันก็ตรง
ยารักษาหัวเข่าที่กิน
ถ้าไปไกลมัน
อืม อะไร
ถ้าไปไกลมัน
มันจะมาตอดเอาแล้วมันมีก้นมันตอดเอาก้นตอดเด้มันมีตอดเลยเป็นไรคือ
ช่วงนี้ก็ห่างๆ
มันซ้ำบ่ช่วงมันสิเป็น
แมงบ่ง
เอาบ่
อา
มันตอดแมงมันตอด
บัดนี้มันตอด
แล้วบัดทีนี้ก็ใส่ยาหม่อง มันคันมันปวดก็เลยใส่ยาหม่อง ใส่ยาหม่องแล้วก็มันเริ่มดี
มันสิตอดคนแต่ว่าคันมันอันนี้มันกินเนื้อของยายเพชรมันกัดกินเนื้อไปบัดนี้ลามกินเนื้อไปเรื่อย
มันก็ค่อยมันบวมออก
แมลงก้นกระดกซื่อๆก็ย้าน
ๆเอาอันตรายเดะลูกมันสิติดเชื้อเพราะว่า
ประมาณหัวเข่า อิหยังก็
แมงทุกมื้อบ่คือเก่าเดะ
หัวข้อเข่าเราอายุหลายปีมันแห้ง
โอ้ยยายรุ่น
ฮะ
มันสิติดเชื้ออยู่ในเรือนหนูเต็มจับมาเล่น
หมอก็เลยเอายามากิน
มันแล้วแต่คนคนที่แพ้จั่ง
ก็ปวดเนาะ
ระวังอันนี้เนี่ยส่วนมากมันเป็น
ใดล่ะลูก คนที่แพ้
ที่ผมเห็นเนาะ คันบ่แม่นแมงตอดนะ
มันสิแพ้
คันมันเป็นแผลเป็นไอ้นี่เป็นช้ำเป็นจ้ำเป็นห่อเลือดช้ำเป็น
มันแพ้
มันเข้าไปในเนื้อเราเลยบ่
แม่นมันตอดแล้วบัดนี้เฮ็ดให้เนื้อช้ำเ
ห่อเลือดบ่มันเป็น
เป็น
ป็นหมหนองหมนั่นแหมเป็นน้ำเหลืองเป็นหนองบัดนี้
หัวข้อ หัวหมอง
เนื้อก็สิเน่าไปเรื่อยๆมันสิเน่าไปเรื่อยๆเดะบัดนี้
คันห่อเลือดนะเราสิให้ยาเลยดิระวัง
มันเข้าไปในเนื้อเราเลยติ
เออมันตอดแล้วบัดนี้เนื้อมันเลยอักเสบทางใน
เอาขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม
แล้วก็สิเป็นนั่นเป็นหนองเป็นหยังแหมลูก
เดินทางปลอดภัย
บ่แม่นแมงตัวนั้นมันเข้าไปในตัวเราเลยติ
บ่แล้วมันตอดซื่อๆมันปล่อยพิษ
มื้ออื่นนี่แหละ มื้ออื่นดึก
วันพฤหัส
มันปล่อยพิษมาใส่
เสาร์วันศุกร์อยู่บ้านอยู่
ๆแม่นเขาว่าสุอยู่บ้าน
ปล่อยพิษใส่แหม
เป็นตาย้านเนาะ
ย้านแหล้วเนาะไผสิบ่ย้าน
แต่หนูบ่ย้านดอกเห็นแล้วก็จับเล่น
โอ๊ยอย่าประมาทห่ามันตอดเอา
มันตอดบ่ได้
มันคาหยัง มันแม่นสิบ่ตอดได้ อย่าสิได้ไห้แล่นไปหายายเด้อ
มันไม่ตอดนะยายในบ้านหนูในหนองสระเต็มเลย
มันแล้วแต่คนแพ้ก็คือคนถูกอั่นแมงงอด ตอดเอานั่นล่ะผู้แพ้ก็แพ้หลายผู้บ่แพ้ก็ตอดแล้วก็ซื่อๆอยู่เจ็บคราวเดียว แต่ว่ายาย3มื้อก็บ่เซา
แพ้เบิดบ่คนในเรือน
โอ๊ยแพ้แมงงอดมันตอดนี่ปวดบักคัก เห็นบ่แตนตอดยายเห็นบักบวมขึ้นหมดเลย <laughs>
จักมือจังหาย
เฮ้ย ตอดหน้าแม่เดียวเท่านั้นล่ะว่ะ ตูบตาตูบตาปูไปหมดเลยแหล้ว
จักมือจังหาย
สองมื้อ สองมื้อมันยังลดลง แต่ผู้เขาเจ้าบ่แพ้เขาเจ้าตอดหรอกเขาเจ้าก็คราวเดียวบ่เซาเอาคือบ่ให้ยายเพชรล่ะว่าหั่น
เอาให้แล้ว
เอาผู้นางเพชรลืมบักหุ่งเอิ้นใส่แม่ไปเอิ้นใส่เอาบักหุ่งแม่แม่ต้อยบักหุ่งไว้ให้เลา
ไปวิ่งก่อนไป
ไปลิงน้อยเลย